สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำซิ่นมัดหมี่นะคะ ซิ่นมัดหมี่ผืนนี้เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ คือเขาค่อนข้างแคบนิดนึงค่ะ ก็เลยไม่รู้จะทำไง ก็เลยเอาไปนำไปอัดผ้ากาวนิดนึงนะคะ แล้วนำมาใส่ยางยืดที่หัวซิ่นค่ะ แต่ยางยืดที่ใส่ก็จะเป็นเส้นใหญ่ๆนะคะ ใส่ไว้ที่เอวแบบหลวมๆค่ะ คือเอวแก้วประมาณ 28 อันนี้ก็ใส่เอวประมาณ 40 นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ซิป ตัวเราจะได้ผ่านสะโพกขึ้นมาได้นะคะ เวลาใส่เราก็หาเข็มขัดมารัดตรงเอวค่ะ ตรงทับตรงยางยืดนะคะ แล้วก็หาเสื้อคลุมตัวยาวๆมาใส่ตัวนึงในวันที่อากาศเย็นๆนะคะ อย่างรูปที่จะดูต่อไปในคลิปนะคะ มีตัวอย่างที่แก้วใส่อยู่นะคะ ผ้าเขาค่อนข้างสั้นนิดนึงนะคะ ไม่ได้ต่อหัวค่ะ ถ้าเราใส่ยางยืดเราก็ไม่ต้องใส่หัวเนาะ ทำรูดๆก็คล้ายๆกระโปรงอะค่ะ กระโปรงเอวรูด ใส่ผ้ากาวแบบบางนะคะ ถ้าแบบหนาจะไม่สวย ถ้าเป็นรูดๆแล้วค่ะ ถ้าเราใส่แบบแข็งนะ เขาจะไม่ทิ้งตัวนะคะ อันนี้ใส่แบบบาง ผ้ากาวมันมีหลายชนิดนะคะ แบบบาง เนี่ยค่ะ เวลาใส่เราก็เอาเข็มขัดมาคาดไว้ จะใส่เสื้อตัวสั้นหรือตัวยาวก็ได้ เราก็ใส่เข้าไปในตรงเอวเขาก็จะฟูๆเหมือนกระโปรงเอวรูดเนาะ วันนั้นอากาศเย็นแก้วก็หาเสื้อคลุมมาใส่หน่อยนึง นี่ค่ะ นี่เขาเรียกว่ายูกะตะ คล้ายๆเสื้อคลุม เป็นเสื้อคลุมของญี่ปุ่นนะคะ ใส่คลุมลงไป อากาศหนาว อากาศไม่หนาวค่ะ อากาศเย็นๆใส่แล้วก็สบายๆนะคะ คราวนี้ชีวิตเรานะคะ คนเราไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ วันนี้ก็กินอาหารแบบง่ายๆนะคะ ในช่วงนี้ ในช่วงที่เราออกไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะทุกคนต้องระวังรักษาตัวเองนะคะ เนาะ อยู่บ้านปลอดภัยกว่า ก็ทอดปลา ทอดหมูแดดเดียวนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกที่แม่ตำให้มาก็ยังไม่หมดนะคะ แต่ใกล้จะหมดแล้วพี่น้องเหลือแค่นี้แหละ ก็นึ่งมะกอกแล้วก็นึ่งมะเขือส้ม ก็ที่ญาติเขาให้มาแหละของฝากจากเชียงรายนี้ยังกินไม่หมดจนบัดนี้นะคะ ยังอยู่ในเต็มตู้เย็นเลย ส้มโอก็เหลืออีกลูกนึงนี่ค่ะ ก็เลยมาแกะเมื่อวานก็กินไปลูกนึงนะคะ วันนี้ก็กินอีกลูกนึงอร่อยมากค่ะ พวกผักที่ของฝากจากเชียงรายนะคะ เดี๋ยวก็จะนำมาให้ดูนะคะ วันนั้นยังไม่ได้โชว์แต่อยู่ในถุงนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ เชิญชมนะคะ ก็มีมะเขือเทศเนาะ แล้วก็ส้มจีน นี่อาเขายกมาให้ทั้งลังเลยนะคะ ลังหนึ่งน่าจะ10กิโลค่ะ แล้วก็ผักขี้หูดนี่แม่ก็ตัดให้เนาะ กะหล่ำนี่อาสะใภ้แล้วก็ของแม่ด้วยนะคะ มีขิง คือคนนั้นก็ไม่ให้หน่อย นี่คือมะแปบนะคะ หรือถั่วแปบใช่ไหมคะ พริกนี่มะเขือส้มค่ะ มะเขือส้มนี่หลายถุงเลย คนนั้นเอามาถุง คนนี้เอามาถุงนะคะ มาฝาก มีหอมหัวใหญ่ค่ะ มะนาวนี่ค่ะ มะเขือเทศนี่น่าจะ5กิโลนะคะ แม่เขาซื้อมาจากอานะคะ กิโลละ10บาทเองพี่น้อง 5โลนี่ก็50บาท ถูกมาก ที่กรุงเทพแพงแก้วจะชอบใส่ตู้เย็นไว้อะค่ะ ทำอะไรกินแก้วก็จะต้องใส่มะเขือเทศนะคะ เพราะมีประโยชน์เนาะ แล้วชอบกินด้วยมะเขือส้ม <laughs> ผักขี้หูดอะไรพวกเนี้ยค่ะ ฟักทอง ฟักทองนี่หลายลูกมาก ก็ยังไม่ได้นึ่งกินนะคะ วันนั้นนึ่งกินไปลูกนึง ตอนนี้ก็คือกินไม่ทันก็กินผักสดก่อนนะคะเนี่ยค่ะ รีวิวของฝาก ที่มาจากบ้านเมื่ออาทิตย์ก่อน ยังอยู่ในตู้เย็นนะคะ ยังทานไม่หมด ทยอยนี่ก็มีมะกอกป่าด้วยนะคะพี่น้อง ก็ทยอยออกมากินค่ะ กะหล่ำในส่วนมากจะมานึ่งจิ้มน้ำพริกนะคะ ผัดน้ำปลาก็ได้นะคะ บุบกระเทียม พริกขี้หนูเนาะ ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์นะคะ กลับบ้านมาของกินเยอะมาก วันก่อน คุณสามีไปพาย่าไปหาหมอย่าก็เก็บฝรั่งมาให้อีกค่ะ อยู่ในตู้เย็นแต่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะ ช่วงนี้ผลไม้นี่แทบไม่ได้ซื้อกินเนาะ <laughs> นี่มะกอกนี่ค่ะ มะกอกนี่เขาบอกว่าเอาใส่ช่องฟรีซไว้เลยนะคะ เขาจะสดอยู่อย่างนี้เลยค่ะ วันนั้นมีเป็ดย่างอีกนะคะ เป็ดย่างก็อยู่ในช่องฟรีซอยู่เลยเนี่ย ไปแวะบ้านอาสะใภ้เนาะ เพชรที่เพชรบูรณ์อีก เขาก็ให้หอยจ้อให้อะไรมาค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ